ลายบังลายซี่บังแล้วสวัสดีสวัสดีครับพี่น้นองผู้สูุ่ขคนเด้อยิยนดีต้อนรับกสทชบาา่าวดาสแนลวันนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งงานบุญบังไฟอยู่บ้านโพนตูมังคตพลแขวงสวัสคิ์นาเขตพี่น้นนนนนองได้เอาไก่ย่าฮอตนะครับไก่ย่าฮอดงานแะไรล่ะทางเขา่าพี่น้องทางเขา่าทางมีพุน กำลังจีแ่แ่ไม่เคแ h e กระจุดลงไฟวเขาเบิงบรรยากาศนํำกาเรับพป่น,น้นองด้ไปเบิงบรรยากาศนะเป็น้องบรรยากาศเกิดนะตอนนี้มีวัดเนาะขับ้นตูม บรรยายกาศมันฝากนะพีนะบนไฟพ้นตปั่นบต <c oughs> ตนตกำลังจุดเ,เ,เน,นเานะังจอล้เครื่องตื่น้บ,นบนรรดาลูกวลาหรืว่าก็้ออ้างทางหรืว่ารูบังเทามาจากตีนนอกขนาดนอ,อันนี้จะขอ้ ก็ได้เลื่อลงทะเบียนแบบนี้มาซื้อเริ่มมาบงสภาพมาหนี้ก็ถื้อ่าลังคาแล้วออก,นนก็ลลกลแล้วห้อเริ่มแล้วไปน่องเริ่มแล้วจับจูดแล้วเนาะของแท้ เออจะให้มาทั้องาสได้ยู่นเหรอจับจูดตรงแท่เลยเป็น้องเ้ยจับยอดฮู้ควัน Chấp chụp chuột không thơm hello chịu miệng rồi hello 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 hello

จุดเลยเนาะจาบจุดไปชอบใ่ครับเราได้ย่านำลูกๆ้านอยากดูดีนอกบ้านใกล้เพื่อนเพื่อนบ้านที่เพืองนอกหรือมาจากหงส์กันด้วนี่มางานมาคุณตั้งใจบ้านพุฒตของเขารับต้องเป็นบ้านใคก็ขึ้นเท่ล้รเนาะ ไฟไม่หลายบ้างใลองโดดไปนี่เป็นชิปนะชิปบ้างะหมูบ่บดเยอขาเชียรเอาเด่นเสียเอาแบบมันกันมันอย่างเดียวทำตุ่มหลายแห้งเลยเนาะเต็มเลยท้าาาาเรหหขไป งานเลน้เนาะแสดงนักเตะมุ่สไปครับเออทีนี้เรื่องหานนั้เตะนเียวนไง ในการในการสู้ทางใจอ่งนี้ คนนี้เราชั้นรากระดเนาะเออจะให้้ากมากอันยกกังกับจุกโตไปดูเนาะอันนี้เราเดินเหมันจะตเท่ล่ะรัเอาบ้านแล้วจะไงเนาะจะเพิ่งมันจะกางลนเมอแล้วมั้งมันจะไปตกใ้

ฝาเข้าไปดีตามส่งกุ๊กยากไงนี่หลายส่งเลยเนาะ่กับส่งแขกและสไตล์ 多少年了？ แต่หากเราไม่ยอมละเมอต่อต้านการ นำมาตกต่งต่างเมืองมาบรรดาคนทำงานห้งการเออรถลล้างผ้านารถลักเออมนเลื่อนผ้าตัดวันกวงงานกันเอ่อช่วงรืงรถล้างผ้านาทัามันดีเอออันนี้ไปช่เลยมันเริ่ยากะรับงานออ คนรักมันโัตนน้มึงฆ่าคนจะเปิเล็กดตเลอดัลือกระตาเล็จักเล็กยังกระตานโดยนี่แมงลูกระตานมันหลไปเออมันก็ได้กเทือนมันกระดู้ดมันมาหลภาคพืนเออลจักือกันนีภาคก็ย้ำว่าทแดเย็นตอนนี้ตอนนี้มันยังเดียด ก็เชื่อเใหจะพาวัดมันเนาะนีขเชนให้มบ้านรนถ้าพ่อได้เก็บาะเป็นนละเพดีแต่างางการี่ตั้งช้ก็ได้อันนี้อันนี้บางไฟมาจมาแข่งได้นอันนงไฟมาจแข่งได้ขนบบแคบงาบาง

สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้ดอผู้ใดเข้าลงเข้าเบิ้งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบอกรายคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ,ดอ,ดอ,ดอดสำหรับวันนี้ก็สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีสบายดีครับ